คำถามคือมัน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 
กี่ชั้นสร้างกี่ชั้นพี่
เอ่อสองชั้นเท่ากันเนี่ย
สองชั้นเท่ากัน
คือมันกระเทือนแค่ไหนไอแนวรั้วนั่นน่ะ
ครับ
จำเป็นต้องเป็นเข็มเข็มกลมไหมถ้าเป็นเข็มถ้าเป็นเข็มไอเนี่ยมันกระเทือนมากจนทำให้รั้วพังได้ไหม
แนวรั้ว สวัสดีครับผม Mister SPUNMAN on Site ครับวันนี้เราพามาที่สายงานบ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับมีคำถามว่าจะต้องการเลือกใช้เสาเข็มไมโครไพล์ชนิดไหนดีที่ตอกชิดตัวอาคารแล้วจะสั่นสะเทือนน้อยหรือสั่นสะเทือนมากมีผลต่อโครงสร้างหรือเปล่าครับวันนี้บ้านลูกค้าเรามาอยู่ที่หมู่บ้านบ้านอยู่ในย่านลำลูกกานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแนะนำแล้วไปพูดคุยกับลูกค้าจริงๆเลยครับว่าคำถามที่เกิดจากลูกค้าผมเชื่อว่าที่เราจะไปพบลูกค้าวันนี้ครับคงเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงมีคำถามเหมือนกันว่าถ้าหากจะเลือกใช้เสาเข็มไมโครไพล์แล้วครับท่านจะเลือกใช้เสาเข็มไมโครไพล์ชนิดไหนดีนะครับตามกันมาเลยครับ
ด้านซ้ายด้านขวามันก็ area ก็จะเต็ม
อ๋อ
เอออารมณ์อย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ที่ผมออกแบบไว้อะก็คือห่างจากห่างจากแนวรั้วเนี่ย
ครับ
สองเมตรห้าสิบ
ครับ
ประมาณที่คุณโอยืนเนี่ย
ครับ
แต่เข็มที่ผมจะตอกเนี่ยเข็มที่ผมจะตอกก็คือผมตอกนี่
ครับ
ตอกชิด
มันต้องเว้นเว้นอย่างนี้มันต้องเว้นจากกำแพงมาห้าสิบเซนนะพี่
อ่ะฮะ
เว้นจากระยะกำแพงมาห้าสิบเซน
ครับแล้วเดี๋ยวผมออกแบบคานยื่นออกแบบตอม่ออะไรเองได้
อ่าพอมันก็พอดีเพราะว่าห้าสิบเซนเนี่ยมันจะมี footing ด้วยไง footing พี่เท่าไหร่ครับ
ครับครับ ก็ประมาณห้าสิบเซนนั่นแหละหาหกสิบเซนอืม
อ่าพอ้ดีเลยครับ
ทีนี้อันนี้มาปุ๊บ
ห้าสิบเซนนี่มันถึงว่าระยะออฟเซ็ตจากผนังเนี่ยมาถึงกึ่งกลางเสาเข็มนะครับ
อือฮึ
จะเป็นระยะที่ห้าสิบเซนครับ
คำถามคือมัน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 
กี่ชั้นสร้างกี่ชั้นพี่
เอ่อสองชั้นเท่ากันเนี่ย
สองชั้นเท่ากัน
คือมันกระเทือนแค่ไหน
ถามว่า
ในใจผมว่าผมตอนนี้ผมจะเอาเข็มไอ
ถ้าเข็มถ้าเป็นเข็ม I ต้องเป็น I ยี่สิบสองขึ้นไปพี่ต้องเป็น
เออ
I ยี่สิบสองขึ้นไปเนาะ
ครับครับ
คือถ้า I สิบแปดไม่อยู่
ก็ไอยี่สิบสองนั่นแหละผมว่ากะไอยี่สิบสองเลยอืมเพราะว่ามันสบายใจดิ
อ่า ถ้า I ยี่ถ้าเป็นถ้าเป็น I ก็ I ยี่สิบสองแต่ถ้าถามว่าเรื่องแรงสะเทือนอะถ้าเป็นเข็มกลมอะตัวกลมยี่สิบเอ็ด
อือฮึ อือฮึ
ตัวกลมยี่สิบเอ็ดกับ I ยี่สิบสองราคามันมันมันก็ต่างกันเนาะพี่เนาะ
อือฮึ
คือถ้าเป็นกลมยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะนิ่มกว่าก็ต้องตัดใจว่าถ้าถ้าซีเรียสเรื่องแรงสะเทือนถ้าซีเรียสเรื่องแรงสะเทือนก็ต้องใช้เป็นเข็มกลมเข็มสปันกลม
อืม
ถ้าไม่คิดว่าโครงสร้างอันนี้เป็น precast หรือเป็นเป็นก่ออิฐอะครับ
ก็อิฐฉาบปูนแต่ดูดิของเดิมมันมีรอยร้าวแล้วเนี่ย
อ่า
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจผมว่าเกิดกลัวมันมีแรงสะเทือนมากมันก็
ครับ
ผมก็ต้องมาตั้งต้องมาเก็บงานให้เขาอ่ะคือเก็บเราก็เก็บอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่ว่ามันมันก็คือมันเพิ่มความสั่นสะเทือนของตัวบ้านอ่ะเดี๋ยวมันอาจจะเป็นอะไรมากกว่านี้ถูกปะ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยถามว่าถ้าไอยี่สิบสองมันสะเทือนมากแค่ไหนอ่ะ
ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่
อือ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ระหว่างถ้าสมมติในสิบหนึ่งในสิบอะ ไอเข็มเข็ม I ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์แต่เข็มกลมแรงสะเทือนอยู่ประมาณสักสองสามเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอ่ามันก็จะต่างกัน
อ๋อ เข็มกลมรูใช่ไหม
เข็มกลมอะ ครับ
หรือไม่อีกทีก็ square รูเหรอ
square rule
square รูนี่มัน diameter เท่าไหร่
เป็นสิบแปดคูณสิบแปด
น่าจะเล็กไปเปล่าวะ
แต่ load อะ load มันจะอยู่ประมาณยี่สิบตันครับ
ยี่สิบตันใช่ไหมเดี๋ยวผมดู
ใช่
load อีกทีแล้วถ้ากลมอ่ะ
load ถ้ากลมก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าสามสิบ
อ๋อไอ้ diameter เท่าไหร่
ยี่สิบห้า diameter ยี่สิบเอ็ด
diameter ยี่สิบเอ็ด
ครับ
อือฮึ
ยี่สิบห้าถ้าเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองก็อยู่ประมาณยี่สิบ
แรงสะเทือนก็จะน้อยลง
แรงเซนน้อยลงครับ
เอ่ออ่ะสมมติผมไอเนี้ยเอาเข็มกลม
อ่าครับ
แล้วผมห่างไปอีกสองเมตรห้าสิบเอาเข็ม ไอ
คือหมายถึงว่าแนวนี้จะพี่จะเอาเข็มเข็มกลม
อ่า ถูก
ก็ก็อยู่ที่พี่ดีไซน์อันนี้ไม่มีปัญหามันติดแต่ว่าเรื่องของตัว settlement เรื่องของความลึกเรื่องของโบเขาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในระยะสุดตัวที่ที่อยู่ใกล้เคียงกัน
อ่า อ่าฮะไม่คำถามผมคือถ้าห่างไปจากแนวผนังอติว่าสามเมตรแล้วกันย่นมานี่ห้าสิบไปอีกสองเมตรห้าสิบ
ครับ อ่าครับ ครับ
สามเมตรอะจนมาถึงแนวอาคารเนี่ยถ้าเป็นเข็มไออะสะเทือน
ครับ
การสั่นสะเทือนเยอะไหมมันมัน มันห่างเพียงพอไหม
คือถ้าถ้าขยับมาขนาดนี้แล้วเข็มไอก็
เออ สามเมตรอะ
สามถ้าออกมาสามเมตรเนี่ยมันก็ได้พี่
เพราะมันราคามันต่างกันถูกไหมล่ะ
ใช่
หรือหรือไม่ต่างกัน
ราคากับเข็มไอกับสปันใช่ไหม
อ่าฮะ
มันต่างกันพี่ต่างกัน
เออ
ต่างกันครับต่างกัน
ราคาค่อยคุยกันอีกที
ใช่ราคาราคาจะต่างกันอยู่
อือฮึ
แต่ปกติแล้วถ้าเลือกถ้าเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ จะใช้เป็นเข็มประเภทเดียวกันไป
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดพี่อยากจะได้เป็นเข็มไอ อยู่ตรงนี้เข็มสปันตรงอยู่ตรงนั้น
อืมเพื่อลดแรงสะเทือน
ก็ มันก็ต้องทำรายการเดี๋ยวผมจะทำรายการคำนวณมาให้ ทำรายการคำนวณมาว่า พวกไอตัว latent bow เขากับตัวโบเขาเนี่ยในระยะที่สมมุติเราพี่ต้องการระบุที่โหลดที่ยี่สิบตันใช่ไหมครับ
อืม อ่า
ผมก็ต้องทำตัวรายการคำนวณมาให้พี่สองชุด
อ่าฮะ
ชุดที่เป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสอง
อ่า
กับชุดที่เป็นเข็มสปัน
ครับ
มาแล้วพี่ก็ต้องมาเปรียบเทียบกันดูว่าไอตัว latent bow เขาอะกับไอ ระยะสุดตัวของเขาอะ
อือฮึ
มัน ถ้ามันใกล้เคียงกันมันก็โอเคใช่ครับ
ใกล้เคียงกันไหมอ๋อโอเคโอเคเออได้อย่างนั้นก็ดีผมจะได้มาพิจารณา
แต่ถ้ามันถ้ามันแต่ถ้าระยะสุดตัวมันไม่ใกล้เคียงกันอะมันห่างกันเยอะ
อ่า อ่า
มันก็
มันก็จะมีผล
มันก็มีผล
อ่าอ่าถูกอ่าจะทำรายการนวลให้ผมดีกว่าแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวผมใช้ไมโครพายหมดเลยผมไม่แยกละ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเป็นเข็มเจาะเข็มอะไร
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมเข็มทั้งหมดมันจะมายี่ยี่ห้าต้น
ครับ
ยี่ห้าต้นเนี่ยคือจริงๆเนี่ยบ้านเนี่ย ตัวบ้านเนี่ยมันก็จะมาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็มาอย่างนี้ เป็นตัว L อะนะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นพื้นหน้าบ้านเนี้ย
ครับ
เป็นพื้น terrace หน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวกำลัง
ไอ้พื้น terrace หน้าบ้านนี่เวลาทางเข้ามานี่ เดี๋ยวเราเทียบมา มาจอดตรงนี้แล้วก็ยกข้าม
อืม ครับ
ยกข้ามมาได้พี่
อืม
มันจะได้ไม่ไปแตะต้องกับตัวบ้านตัวพื้นเขา
อืม มานู่นสุดมาไล่ไปนู่นไอ้แนวรั้วนั่นน่ะ
ครับ
จำเป็นต้องเป็นเข็มเข็มกลมไหม ถ้าเป็นเข็มถ้าเป็นเข็มไอเนี่ยมัน
แนวรั้ว
สะเทือนมากจนทำให้รั้วพังได้ไหม
คือต้องบอกว่าเข็มไอก็ตอกได้พี่แต่ว่าโอกาสที่จะทำให้ให้พังไม่พังเนี่ยมันก็มีสูงกว่าเข็มกลมอะครับต้องใช้คำตอบอย่างนี้มากกว่า ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามันก็ต้องย้อนกลับมาทำรายการคำนวณ
ต้องใช้คำตอบอย่างนี้มากกว่า
เส้นไอ้ settlement ของมันแล้วกันเออ
อ่าใช่เดี๋ยว คือเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอางี้พี่ตัดสินใจเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวผมทำรายการคำนวณให้ก่อน
อ่าครับ
เป็นทั้งสามหน้าเลย
ครับ
เข็มก็คือจะเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสอง
ครับ
ตัว square สิบแปดคูณสิบแปดแล้วก็ตัวกลมยี่สิบเอ็ด
อืม
เดี๋ยวทำรายการคำนวณสามตัวนี้ให้
อืม อืม
และดูดูรายการเดี๋ยวดูพวก settlement พวกระยะ latent bolt count ก่อนแล้วพี่ก็ประกอบการตัดสินใจว่าจะเลือกใช้เป็นเข็มประเภทไหน
โอเค
นะฮะ
มีมีเข็มอะไรบ้างนะเข็มกลม
เข็มกลม
เข็ม เข็มกลมสิบแปดเหรอ
เข็มกลมยี่สิบเอ็ดครับ
อ่าเข็มกลมยี่สิบเอ็ด diameter ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เข็ม
ครับ
I
เข็ม ไอ ยี่สิบสอง
อ่า I ยี่สิบสองอ่าสองไซส์นี้กัน
ครับ ไอ ยี่สิบสองครับ
ถ้าเข็มกลมสิบแปดมีไหม
ไม่มีครับ
เล็กสุดคือ
เล็กสุดคือจะเป็นตัวถ้าเป็น spun นะถ้าเป็นจะถ้าเป็นเข็ม
ครับ
spun แรงเหวี่ยงเนี่ยจะเป็นเข็มสี่เหลี่ยมหน้าสิบแปดคูณสิบแปดครับอันนั้นเล็กสุดละ
อือฮึ แล้วถ้าไม่ spun
ถ้าไม่ spun ก็เป็นเข็มเข็มไอ
micropile
สิบแปดแต่ว่าถ้าทำสองชั้น ไม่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 แนะนำอ่ะพี่ ครับ
เอ่อ ไอ ยี่สิบสองน่ะไอเนี้ยผมเอาอยู่แล้ว
ครับ
ส่วน ส่วน square เนี่ยมันมีทั้ง spun และไม่ spun ถูกต้องปะ
ที่ของผมมีแต่ spun อย่างเดียวครับ
อ๋อ square เนี่ยคือ spun แล้วเป็น square รูใช่ไหม
ชัก square รู
เอ่อ diameter สิบแปด
คูณสิบแปด
อ่าหรือไม่ก็กลม
ครับ กลมยี่สิบเอ็ด
เป็น spun อย่างเดียว
เป็น spun อย่างเดียว
ไม่ spun มีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ราคาใกล้เคียงไหม square เหลี่ยมกับ กลม
ก็ต่างกันครับมันก็จะไล่ขึ้นไล่ขึ้นไปเลยตั้งแต่ราคาตั้งแต่ ไอ ยี่สิบสอง ไอตัว square spun สี่สิบแปดคูณสิบแปดเนี่ย
Spun
แล้วก็ไปกลมยี่สิบเอ็ดราคามันก็จะไล่ขึ้นไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่ราคาดีกว่าดีกว่า
ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินใจว่าจะเลือกอันไหนดี
ได้พี่
นะแต่ load แต่มันรับพออยู่แล้วล่ะเพราะว่าไอ้ตรงนี้เป็นแค่ระเบียงไง แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นทางเดินตรงกลางบ้าน
ครับ
เพื่อที่ไม่ให้ลูกค้าเขา ไม่ใช่ว่าอนาคตมันตรงทางเดินกลางบ้านทรุดลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็เลยตอกเข็มรองรับไปเลยเวลาตอกเข็มอะได้ศูนย์แบบเป๊ะเลยไหมผิดศูนย์เท่าไหร่
ไม่เกินห้าครับไม่เกินครับไม่เกินห้าครับ
ห้าเซน ห้าเซนเยอะนะ
ไม่เกินห้าครับ
ไอ้ตรงเนี้ยผมอยากเน้นๆไงผมกลัวเวลาตั้งเสาตอหม้อแล้วก็เวลาเสาคอสลอขึ้นไปอ่ะผมกลัวมันผิดศูนย์
คือตอกคือประเภทเข็มตอกอะพี่มันจะได้เป๊ะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะมันจะต้องมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราหรอกผมเห็นไมโครพายมันเป็นเครื่องจักรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันต้องละเอียด ครับ
คือก็เข้าใจว่าเข้าใจว่ามันน่าจะได้เลยไม่ถ้าสมมติว่าเป็นเข็มรูอ่ะเอ่อเข็ม
ครับ
spun กลมมีรูเนี่ย
ครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าผมปักผังแล้วก็ เหล็กเสียบขึ้นมาเนี่ยบนดินเนี่ย
อ่ะ อ่า
แล้วพอเราพอเราเอาไอ้เข็ม spun รูเนี่ยกดลงไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยตรงนั้นก็ถือว่าได้ศูนย์เลยใช่ไหมล่ะถูกต้องป่ะแต่ถ้าไอเนี่ยมันไม่มีรูถูกไหม
ไม่มีรูพี่
เออ
ไม่มีรูครับ
ใช่ไหมไอ้ในวิธีการที่ผมคิดอย่างเงี้ยถูกหรือผิด
ครับ ใช่ถูกครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้างั้นก็คือผิดศูนย์เนี่ยนิดหน่อยเซนสองเซนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นรูนะ
ครับ ถ้าเป็นรูพี่ก็เสียบอย่างนี้เลยถ้าพี่จะทำเสียบเหล็กอ่าเสียบเหล็กสมมติว่าระดับเข็มมันจะอยู่เสมอดินสมมตินะพี่นะ
เออเสียบเหล็กเลยบนดินเลย พื้นดิน อ่าฮะ
เข็มมันเสมอดินปุ๊บ
อืม
พี่หักเหล็กงอเสียบเสียบวางอย่างนี้ได้เลยครับ
อืม
เสียบได้เลยพี่
อืม
ตั้งขึ้นมาจากรูขึ้นมาได้เลยครับ
อืม
ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกที่ถามเนี่ยผมกลัวเกิดบ้านมันผิดศูนย์ผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราตั้งเสาไปแล้วเดี๋ยวอนาคตอะมันมันทรุดตัวไงบ้านอ่ะ
ครับ
มันมันไม่ตรงศูนย์แล้วเดี๋ยว
แต่พี่แยกโครงสร้างเนี่ยกันอยู่แล้วไหมครับ
ผู้รับเหมาก็ต้องมารับผิดชอบ ฮะ
พี่แยกโครงสร้างกันอยู่แล้วไม่ใช่
แย่ไม่ใช่ใช่หมายถึงว่ากลัวบ้านหลังนี้ถ้ามันไม่ตรงศูนย์มันจะทรุด
ครับ
มันจะเกิดรอยร้าวเกิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมเกิด settlement ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมามันจะ
ครับ
crack มีรอยลุงรอยร้าวไม่อยากให้เกิดปัญหางั้น
ครับ
อยากบริการลูกค้ามันดีๆ
ครับวันนี้ท่านคงได้คำตอบแล้วนะครับคงจะมีแนวทางในการที่จะเลือกใช้เสาเข็มไมโครไพล์แล้วนะครับว่าหากท่านจะต้องการต่อเติมอาคารบ้านนะครับแต่บ้านหลังนี้บ้านลูกค้านะครับที่ใช้ที่เรามาดูหน้างานจริงกันวันนี้เขาจะเป็นการต่อเติมอาคารสองชั้นนะครับก็เลยมีการเลือกใช้เข็มไมโครไพล์นะครับเพื่อที่จะได้ลดในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนะครับต่างๆแล้วก็ความมั่นคงของตัวอาคารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ